อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย
Hey new out Roblox Mart.
To Mamie.
Koha.
In Kantang to a Siwa, 2 Core Japon Robux.
Heyud, Mi Kong Di.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass ตั้งแต่ rate 5 ถึง rate 7 และยังเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
Yak Te Mangjing Tum Ni D. Face Sar Shop. Robux Rate Har. Rate Pork. Link Tai Lang Clip.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้เราอยู่กันใน map Shinobi Life 2 กันอีกแล้วนะครับทุกคน ในวันนี้นะครับ map Shinobi Life 2 มีการอัปเดตใหญ่เข้ามา อัปเดตนี้เนี่ยเราคร่าวๆเนี่ยอัปเดตมา 3 พลังนะครับผมทุกคน พลังแรกเลยก็คือ พลังเนตรวงแหวนของอิทาจินะครับผมแล้วก็พลังต่อไปก็คือวิชากระดาษของโคนันนะครับผมซึ่ง 2 พลังนี้เนี่ยต้องไปสุ่มเกณฑ์ใครเท่านั้นนะครับซึ่งบอกเลยว่า เกลือแน่นอนเลยครับผมทุกคน แล้วก็พลังถัดมาครับเป็นพลังสุดท้ายที่เขาอัปเดตมาก็คือโหมด10หางนั่นเองครับผมทุกคนเป็นโหมดที่ทุกคนน่าจะชอบกันมากๆเลยรวมถึงผมด้วยนะครับน่าจะแบบมีหลายๆคนชอบนะ เดี๋ยวเรามาดูพวกวิชาเกณฑ์ไคกันก่อนนะครับผมทุกคนก็ถ้าคลิปนี้เสียงผมแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผมเจ็บคอนิดหน่อย นี่เลยครับผมทุกคน Paper เกณฑ์ไคโอกาส 2% โห นี่ขนาดของโอกาสพวก 3% นี่ผมยังสุ่มได้ยากเลยเนี่ย 2% เทียบสุ่มแทบไม่ได้ไหนเรียกว่าของอิทาจิโอ้มันมีเนตรวงแหวนหลายแบบจริงๆครับทุกคนโอ้โหนี่ไงฮะ อิทาจิ MS เปิดด้วยเป็นกระจกเงามือดูผาเลยเนี่ยการ 1% เดี๋ยวผมจะ spin ไว้ตั้ง425ผมต้องไปสุ่มซะละไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมที่จะได้สุ่มเนตรวงแหวนของอิทาจิได้นะครับทุกคนต่อมาครับเป็นโหมด10หางนั่นเองนี่เลยครับทุกคน6 Path Tail Beast เป็น 10 Tail Beast เป็นโหมดเซียน6วิถีใช่ไหม6อะไรอะ6 Path ก็คือเซียน6วิถี Tail Beast โหมดสัตว์หางผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าเขาจะเรียกว่าโหมดอะไรกันแน่เอาว่าเรียกว่าโหมด10หางแล้วกันครับเพราะเห็นในหน้าอัปเดตเขาเขียนว่า 10 Tail อะครับโอเคเอาว่าเขาเรียกว่า10หางแล้วกันนะครับผมทุกคน เพราะเห็นว่าในหน้าเกมเนี่ยเขาเขียนว่า 10 Tail นะฮะ ผมเลยเรียกว่า10หางแล้วกันนะ วิธีการหานะครับผมให้เราไปตีบอสที่ War Mode War Mode ก็คือตรงนี้นะครับผมทุกคน นี่เลยนะครับผม RPG War Mode รู้สึกว่าจะตีบอสแล้วมันจะ drop มาครับทุกคนโอกาส1ใน50โอ้รู้สึกว่าเวลาเราตีบอสตายเนี่ยมันจะ drop มั้งครับน่าจะเกิดจากการที่เราตีบอสตายนะครับผมทุกคน โอกาสก็คือ1ใน50เลยนะครับผมซึ่งมันอะไรที่ยากมากๆเลยโอเคผมลองไปลงดูนะครับ มันจะมีให้เราไปเน้น private server ด้วยนะครับผมคนซึ่งผมไม่น่าจะไหวนะไปคนเดียว เดี๋ยวขอลองไปแบบ ไปกับคนธรรมดาก่อนนะครับผมผมขอมาลองลงในเซิร์ฟธรรมดาก่อนนะครับทุกคนมีคนกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5ใช่ไหมเนี่ย1 2 3 4เขาสู้กันอยู่เดี๋ยวผมลงสนามรบได้เลยไหมเนี่ยผมลงไปไม่ได้เลยเหรอผมอยากลงไปช่วยจังเลยอ่ะผมต้องรอรอบถัดไปใช่ไหม ข้างล่างเขาดูแบบนัวนันกันมากนี่ไงผมได้ลงมาแล้วลุยกันเลยเพื่อนๆเราคือวีรบุรุษแห่งสงครามเราจะลงมาช่วยพวกนายเองเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะน่ะทำไมเขาหากันไม่เจอ Defeat the boss เดี๋ยวผมเจอบอสเลยเหรอภารกิจของเรานะครับก็คือต้องกันแมนชั่นตรงนี้โอ๊ย Defeat the boss อ๋อ อันนี้ไม่ใช่บอสนี่ เอาจริงหน่อยละกัน จะหมดเก้าหางเลยนะครับผม ทุกคนลุยกันเต็มที่แล้วผมใช้หมดเก้าหางเลย ว่าแต่ผมต้องจัดการตัวอะไรวะ <laughs> อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนบอสของเราครับทุกคน ต้องจัดการตัวอะไรวะเนี่ยเนจิเหรอ อ๋อเนจินะครับผมทุกคนก่อนอื่นเราหยุดการเคลื่อนไหวก่อนโอเคตายแล้ว ก็ไม่ยากอะไรเนี่ยครับทุกคน ว่าพอเรามากันเยอะ เดี๋ยวผมจะรอตี10หารครับผมสมมติว่าถ้าได้เลยนี่ก็จะดีมากเลยนะไม่รู้ว่าจะได้กี่คนครับอาจจะได้คนเดียวหรือเปล่าหรือว่าจะได้ทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน กล้ามาเหรอ สายฟ้าดำ สวย พวกบอทธรรมดาก็เป็นพวกใช้ชุดขาวนะโอ้โหทุกคนมันเยอะมาก มันเยอะมากต้องใช้ skill ที่เป็นวงกว้างบอสหางจัดไป มันเยอะมากจริงๆครับผมทุกคน เราต้องเน้นใช้ skill ที่เป็นวงกว้างนะครับผมทุกคนไม่งั้นเนี่ยมันเยอะมากๆเลยเนี่ย โอ้มันเยอะจริงๆ มันไม่โหดหรอกครับทุกคนแต่มันเยอะอะ มากันอีกแล้วไม่หยุดไม่หย่อนเลยจ้ะ ต้องใช้อะไรแล้วร่างแยกช่วยจัดการหน่อย อย่ามาตีอย่าบังอาจมาตีได้ โอเคจบรอบนี้แล้ว โอ้ no โอ้ไม่ ผมว่าเราต้องแบบมีการวางแผนกันนะเราต้องยิงกับคนละทิศแล้วมั้งเนี่ย โอตามาราเซนกันนี่ มันมากันเยอะจริงๆนะเนี่ย เยอะมากเลยผมทุกคน ไม่หยุดไม่หย่อนเลยมากันเยอะจริงๆ เอ้ยนายเอาเข้าไปตี อย่าได้รีบบังอาจเข้ามาตีของที่เราต้องปกป้องนะ เฮ้ยมันจะแตกแล้วครับผมทุกคนมันเยอะแล้วเนี่ย เราต้องลงกันหลายๆคนนะครับทุกคนไม่งั้นไม่ไหวจริงๆ ขนาดผมแรง X3 นี่ยังช่วยอะไรจะไม่ค่อยได้เลยครับทุกคน เรามากัน6คนผมนึกว่าจะแบบสบายๆครับแต่จริงๆยากนะเนี่ยไม่รู้ว่ามีกี่รอบนะครับทุกคน ผมคาดว่าน่าจะ20รอบนั้นเราจะเจอบอส10หาง โหงั้นแสดงว่าเราต้องแบบลงรอบหนึ่งโอกาส1 ใน 50นี่คือ10บวก10หางนี่หายากมากๆเลยแน่ๆ ผมเดาว่าน่าจะมีประมาณ20รอบนะครับผมทุกคน ก็20รอบใช่ไหมลงน่าจะสักครึ่งชั่วโมงนะลง20ครบ20รอบ แล้วโอกาส1 ใน 50อีกโอ้โห บอกเลยว่าหายากโคตรๆนะครับผมทุกคน Game over ทุกคน เรากันไว้ไม่ได้ game over ไม่นะ จบแล้วเหรอเนี่ย อ้าว หลังจากที่เกมจบปุ๊บ ผมก็ค้างไปเลยครับทุกคน ผมกลับเข้าไปหน้าปกติไม่ได้แล้วอะ เนี่ยตัวเกมตัวผมมันค้างไปแล้วอะผมต้องเอาเกมเข้าใหม่ใช่ไหม ผมขออนุญาตเปิดเป็นวิดีโอของผู้สร้างเกมที่เขาลงไว้แล้วกันนะครับทุกคน เพราะรู้สึกว่าจะหาให้ดูในคลิปนี้ไม่ได้แน่ๆเลย ผมจะแปะเครดิตช่องเขาไว้ให้ตรง โอเคมุมซ้ายบนแล้วกันนะครับผมโอเค War Mode นี่ครับเป็นประมาณนี้ซึ่งผมได้ลงให้ดูไปแล้วนั่นเอง นี่ขนาดผู้สร้างเกมยัง <laughs> มาคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับดูดิ เห็นไหมถึงขั้นนอนเลยโอ้โห อันนี้นะครับทุกคนเป็นวิชากระดาษนะครับผมโอกาส 2% นั่นเองนี่ครับแล้วนี้เขาก็จะกำลังจะโชว์วิชาของอิทาจินะครับผม นี่มีการใช้อีกาด้วยครับผมทุกคน โหเท่ว่ะอยากได้อ่ะ ผมรู้สึกชอบอีกานี่ครับมีการใช้ภาพลวงตาด้วยเหรอโอ้โห เฮ้ยเท่เลยแหละ รู้สึกมันจะมีซาโนโอด้วยหรือเปล่านะครับแป๊บนึงนะ นี่มีเทพีสุริยาด้วย ซูซานโอ นี่ครับมันจะเป็นแบบมีร่างเต็มเลยนะครับทุกคนถ้าในวงแหวนธรรมดาเนี่ยมันจะมีแค่ร่างกระดูกนะครับผมแล้วก็โหมด10หางครับอันนี้นี่เท่เลยครับเป็นเปลี่ยนหัวเป็นสีขาวด้วยนะครับผมทุกคน แล้วโฆษณามาขึ้นอะไรตอนนี้วะเนี่ย บินได้ด้วยครับผมโอ้โหโอเคเอาเป็นว่ามันมีประมาณนี้นะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปหาโหมด10หางแล้วก็ไปสุ่มเพื่อจะหาพลังใหม่ก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย